กาทอมโบ มอนเตอร์พันไม้ที่บินเร็วที่สุด ที่หางมีเข็มพิษร้ายแรงไว้โจมตี เมกาทอมบ้า อาศัยอยู่ในป่าลึก กินใบไม้และน้ำเลี้ยงเป็นอาหาร ที่หัวมีเซ็นเซอร์ใช้สำหรับล่าเหยื่อหรือหลบหนี กรูเมแอนมอนเตอร์ที่คอยกัดกินบ้านของผู้คน สามารถเพิ่มจำนวนได้ถึง ห้า เท่าในเวลาแค่ หนึ่ง อาทิตย์ แมลงเต่าพ่นควัน มอนเตอร์ที่พ่นควันดำออกจากหลัง ปกติจะอาศัยในป่าลึก แต่บางครั้งก็จะมาอาศัยอยู่รอบๆเมืองของมนุษย์ จะปล่อยกลิ่นไม่พึงประสงค์ออกมาพร้อมกับควันดำด้วย ด้วงใหญ่ เติบโตจากด้วงเล็ก ขนาดใหญ่กว่ามนุษย์ผู้ใหญ่ มีแรงมหาศาลพอจะฉีกต้นไม้ได้ จะโตเป็นด้วงยักษ์ได้ต้องใช้เวลากว่าครึ่งปี แมลงวันคอมโมโด เมื่อโตเต็มที่จะมีขนาดเท่ามนุษย์ น้ำลายมีสารเร่งให้เกิดการเน่าเปื่อย ต้นไม้ที่โดนก็จะเน่าตายไปซะหมด ชอบกลิ่นหอมๆเป็นพิเศษจึงติดกับดักของมนุษย์ได้ง่ายๆ แชมโย มอนเตอร์ที่มีหางเป็นกรรไกร มีตัวที่เคยเป็นสมุนของกีนิสชื่อว่าอูโก และถูกกีนิส